มาฮายข้าวใส่สอบแล้วค่ะพี่น้อง ตากมาได้ 3 มื้อ มื้อนี้มื้อที่ 4 ป๊าด ได้นั่งฮ่มอย่างดีพุ้นเด้ ปื๊ด รถคันนี้ถึงสิฮ้าง แต่ว่าฮ้างแบบมีคุณภาพเด้อค่ะ เบิ่งแหน่ เป็นฮ่มก็ได้ค่ะ ฮายข้าวกองใดก็ย้ายรถไปนำ เบิ่งแหน่ สำบายบ่ <laughs> อเนกประสงค์ โอ้ ดีดีดี มีคุณภาพอีหลี ความลาวาอีหลี ถึงสิฮ้างก็ฮ้างอย่างมีคุณภาพว่าซั่นพี่น้อง เมื่อยบ่คุณพ่อ
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย บ่ได้ตากแดดแม่นบ่
ตากแดด บ่สิบ่เมื่อย
เออ ไคอยู่เนาะ ความคิดดีมากพี่น้อง มึงนี่ ฮายข้าว อยู่ในวัดในวานี่ล่ะค่ะ วัดอัมพปาริการาม ภาพรวมนั่งฮ่มพุ้นเด้พวน มึงนี่ ไปไสลาวก็เอารถคันนี้ไปนำ ไปหาของเก่าก็เอาไปนำ ก็ใส่ได้ทั้งหลังคาพุ้นเด้ค่ะ อันนี้ใส่ได้บักหลายเด้อนี่เด้อ ถึงสิฮ้างก็ฮ้าง ฮ้างอย่างมีคุณภาพ